อยู่กับผมในแมป Red Up Floppa ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ นี่ เห็นยัง แล้วต่อไปผมเล่น Red Up Floppa สอง อัปเดต ได้เวลา คนจนก็ทำอย่างเงี้ยกันหมดแหละ มีปัญญาไม่มีเงินซื้อของถึงต้องปล้นเงินฟอบบ้า แต่อันนี้ผมแอบเล่นไปบ้างเยอะเลยแหละ อย่าถามนะว่าปุ่มเซฟอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงสุดขอบตรงนี้เลย ผมจะมีทางเล่นไปพร้อมพวกคุณ เพราะผมต้องฟาร์ม หรือผมต้องแอบเล่นก่อนไม่งั้นผมจะไม่มีทางลง YouTube เด็ดขาด โอ้ย โอ้ยหนึ่งพันแล้วเหรอเนี่ย ถ้าซื้อในโกเมดน่าจะโอเคอยู่ ทุกคนที่ผมคิดหน่อยได้ไหมว่าจะเลือกซื้ออะไรดี งั้นก็ เบ็ดเก็ตซื้อแล้ว ต้นไม้ซื้อแล้ว โอ้ไม่นะเงินหาย เอาไปซื้ออะไรบ้าๆของแกเนี่ย ภาคหนึ่งนี่มันดูดีกว่าตั้งเยอะเลยแล้วเนี่ย ความจริง ราคาถูกกว่าด้วย เกมแมวที่แปลกมาก อึออกมาเป็นเงิน มันไม่ใช่แบบเลี้ยงแมวปกติ มันคือแบบเลี้ยงแมวเพื่ออึออกมาเป็นเงิน แล้วให้เราไปใช้ซื้อของ มันคือการทารุณกรรมสัตว์ ไปดูคนอื่นนะ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่ค่อยอยากตัดมากอะไรมากนะ เปลืองเงิน ไม่ดิ เปลือง เปลืองเวลามาก ซื้อป๊อปบ้าซื้อไป ไว้แมวตัวเมีย อยากซื้อในโกเมดปะ ตอนนี้คือเออแปรปรวนขนาดอยากซื้อในโกเมดมาก เงินเท่าไหร่แล้ววะ หนึ่งร้อยเหรอ แต่เงินหมดตัวเลยนะ กองเงินนั่นไม่เกี่ยว ผมจะทิ้งลิงก์ให้ยังไงเนี่ย ผมขอดูวิธีการที่ วางลิงก์ไว้ให้คนดูด้วยนะ เดี๋ยวผม ทำให้ นั่นแหละคือสูตรเก่าที่ผมเคยมี ผมจำได้ว่ามี มีเค้กด้วยนะ ผมเคยทำมาอยู่ ผมจำได้ อ่า ซื้ออาหารแมวก่อน ก็เพิ่งทำ YouTube เดี๋ยวผมบอกเวลาทำ YouTube ให้ทั้งหมดที่ผมมีนะ หนึ่งเดือน ผมพูดตามตรง แค่หนึ่งเดือน ไม่รู้ว่าคลิปของผมจะตลกไหมหรือไม่ ผมว่าไม่ตลกอะ มันดูเคร่งเครียดมากกว่า ผมไม่เคยทำอะไรตลกได้ใน YouTube เพราะมันอยู่ต่อหน้า YouTube แล้วคนดูมากกว่าสิบคน โอ้ ในเวลาเก็บเงิน ส่งเงินมาถ้ายังไม่อยากตาย เยี่ยม เยี่ยม เฮ้ ง่ายๆ เพิ่มค่าเช่า โอเค ดับเบิลให้ละ เขาบอกจะเพิ่มเงินคูณสองให้ เมื่อกี้ผมแปลไทยให้แล้วนะ ไม่ต้องผ่าน Google ผมก็แปลให้ เรียบร้อย เนโกเมด อ้าว ภาพไม่ตรงปก ดูนี่ ของ ภาพไม่ตรงปก ดู สิ่งที่ได้มา กับสิ่งนี้ ของไม่ตรงปกอะ ดู โอ้ไม่นะ ของไม่ตรงปก ความจริงผมก็ไม่ได้หัวเราะ นั่นอะไรมากขนาดนั้นหรอก เพราะ ผมมองเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เมื่อไหร่จะซื้อของได้ แมวอายุศูนย์อยู่เนี่ย เกิดมาได้ไง ขอบ อะไรเนี่ย ป๊อบบ้ากันนะ ทำไมราคาแพงจังเลยอะ บับดอท อ่ะ เฮาคี ประตูบ้าน อืมคุณดูทำไมของแต่ละอย่างมันดูราคาแพงไปหมดเลยอะ ผมจำได้ว่า ตอนนั้นผม ราคาไม่แพงขนาดนี้นะ บิงกัสเก็บเงินให้อัตโนมัติ หนึ่งหมื่น โอ้ไม่นะหนึ่งหมื่นบาทข้าไม่ปัญญาซื้อหรอก เดี๋ยวเพิ่งถามถึงเลดอัลฟาบ้าปกตินะ เล่น เกือบจบแล้ว เอ้า แล้วก็เนโกเมด บี สอง อยู่ไหนอะ มุมมาทุกคน ดู ห้าร้อยบาท แมวขอปล้นเงินหน่อย พวกเราจนเกินไม่มีเงินที่ไหนไปใช้เลยถึงต้องขอเงินแมว และแมวก็ต้องให้ แมวถูกบังคับที่แมวถูกบังคับต้องให้อะ เอ้าทำไมซื้อไม่ได้ เอ้า แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ ทำไมผมซื้ออันนี้ไม่ได้อะ ก็ห้าร้อยนี่ แล้วก็ห้าร้อยเหมือนกัน มิวแมน auto click สองพันเนาะ โอเคต้องเก็บตังค์ละ อย่าลืมนะผมมีเวลาจำกัดไม่นานแต่นี้หน้าจอมันบั๊กอะ
ドリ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 。
หน้าจอบั๊ก ช่วยไหม ไม่ช่วยเพราะฉะนั้นก็ ขอเก็บเงินให้ได้กองสุดท้ายก่อน ผมไม่ยอมออกไปง่ายๆขนาดนั้นหรอกนะ บายสวัสดีครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยบาย